นะ สถานีจุฬาภรณราชวิทยาลัยไว้ มีรถคันหนึ่งวิ่งผ่านนะ มีรถคันหนึ่งวิ่งผ่านเห็นหัวมาแล้วเห็นหัว กางโปรงจันเปิด ผ่านฟุตบาทสีขาว เห็นเสาไฟฟ้า โอ้เสาไฟฟ้าเลย เห็นเสาไฟฟ้า มันก็เลี้ยว ก็ไป เจ็บ มันก็เลี้ยว มันเห็นเนินเขาสูง เนินเขาสูง
ไม่เล่นหรอแก
เดินเยอะสวย มึงทำให้เหมือนคนตายได้ไหม แล้วเธอก็สลบด้วยฝ่าเท้า เยื่อ เอื้อ มึงทำหน้าตกใจหน่อยแหละเอื้อ เอื้อแล้ว มึงตกโลก
เอาไว้ใส่ เล่นอะไรได้รองเท้ามา
รองเท้าบินได้เอื้อ ตอนนี้มันกำลังวิ่งบนรันเวย์
ช่วยแล้วไอ้เรื่องสนามไม่เท่าไหร่สะท้อน
เดี๋ยวนะ มันกำลังวิ่งบนรันเวย์เดี๋ยวมันต้องไปยูเทิร์นก่อน
อะไรนี่หัวนี้
รองเท้ายูเทิร์น ขึ้น ขึ้นรองเท้าบินได้
ไปแล้วปี
แล้วรองเท้าก็ตก อุ้มไอ้ไว้ก็ตายเอื้อ โอ้มึงเล่นกับเราหน่อยแหละ น้ำตาไหลเลย เห็นเพื่อนตาย ทำไม แล้วมันก็ จอดลงบนลานจุฬาภรณ์ เอากูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้ว
อธิษฐานอย่าทิ้ง ไปทิ้งหมดเลย เยอะมาก อธิษฐาน